สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นความฝันในคืนวันพระ และนำแนวทางตัวเลขจากความฝันของคนอื่น มาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันเกี่ยวกับรถตัวเองสองครั้ง ครั้งแรกฝันว่าแฟนเก่าขับรถกระบะ แล้วครั้งที่สองฝันเห็นผู้หญิงขับรถกระบะชนกำแพง แล้วเขานอนอยู่หน้ารถ ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น ลักษณะคล้ายเขาน่าจะเสียชีวิต รถที่ท่านฝันถึงสองครั้ง ทะเบียน หนึ่งห้าเก้าห้าสาม ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่ ซึ่งลอตเตอรี่นั้นตรงกับทะเบียนรถของท่าน ทะเบียนรถ หนึ่งสองหกสาม ลอตเตอรี่ที่ออกในฝันรางวัลที่หนึ่งเลขท้าย ศูนย์สองหนึ่ง ซึ่งในฝันท่านถูกแค่สองตัวคือ สองหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ คนท้องฝันว่าตัวเองตรวจรางวัลแล้วถูกเลขสามตัวท้าย และในหนึ่งใบยังถูกรางวัลอื่นด้วย เลขท้ายสามตัวได้เงิน สี่พัน และรางวัลอื่นได้เงินจำนวน แปดหมื่น บาท ตัวเลขในฝันที่ถูกท่านจำได้ชัด เป็นหมายเลข สี่สี่สี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถชน ในฝันทะเบียนรถที่ชนกันคือหมายเลข สี่สองสามสอง ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเอารถให้น้องชายขับ แล้วเขาขับไปชนพังยับเลย ทะเบียนรถที่ให้น้องชายยืมในฝันคือ เจ็ดสี่สี่สาม ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าซื้อรถใหม่ ในฝันเห็นป้ายทะเบียนป้ายขาว ทะเบียน หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ หรือว่า หนึ่งหนึ่งเก้าสอง ความจริงแล้วรถของท่านผู้ฝันใช้ปัจจุบัน ทะเบียน สองห้าเก้าสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าแม่ย่าขับรถพุ่งชนรถคนอื่นตกถนน ในฝันท่านตกใจมากเลย รถที่แม่ย่าขับในฝันทะเบียน หกหนึ่งสองหนึ่ง ท่านอายุ หกสิบเจ็ด ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่ามีคนโทรมาหา เลขท้ายเบอร์ของท่านคือ หนึ่งหนึ่งสอง และอีกฝันหนึ่งยังฝันว่าได้ยินเสียงผู้ชายพูดตัวเลข สามชุด คือ ห้าห้า ห้าเก้าห้า เก้าห้าเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนอนหลับ แล้วเขาฝันเห็นตัวเลขในกระดาษ เขาบอกว่าเห็นหมายเลข สองห หกหกห้าเก้า จากนั้นในฝันเขาบอกกับท่านผู้ฝันว่าฉันว่าแล้วนะตัวเลขหกมาแน่ๆเลย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นบ้านหลังเก่าที่เคยอยู่ ในฝันท่านเห็นผีมากินข้าวอยู่ที่บ้านหลังนั้นเยอะมาก บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ หนึ่งสี่เก้าทับหก ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของใครก็ไม่รู้ ไฟไหม้ทั้งคันเลย แล้วได้ยินเสียงคนตะโกนถามทะเบียนรถ ท่านจึงตอบเขาไปในฝันว่าทะเบียนรถ หนึ่งขีดเก้าสองเก้าหก ปัจจุบันท่านผู้ฝันใช้รถทะเบียน สามหกห้าสาม ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าได้ยินเสียงคนพูดบอกว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ ท่านผู้ฝันมองตามที่เสียงไป แต่เห็นเขาเขียนคำว่าลอตเตอรี่ที่ออกคือ แปด เดือน ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าฝากน้องซื้อลอตเตอรี่ ในฝันท่านต้องการ สาม ชุด คือเลขท้าย สองแปด แปดสอง และ หนึ่งหนึ่ง แล้วในฝันท่านยังบอกให้น้องซื้อลอตเตอรี่เป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ บาท ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นดาราได้ยินเสียงเขาคุยกัน เขาพูดบอกตัวเลข หกห้า ดาราที่ท่านฝันถึงเขาเกิดพศสองห้าสามหนึ่ง อายุ สามสิบหก ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าผีหลอกแล้วมีพระสงฆ์มาช่วย พระสงฆ์กลับสู้กับผีตนนั้นไม่ได้ ในฝันท่านเห็นพระสงฆ์มรณภาพหลายองค์ แล้วยังมีเด็กวิ่งมานอนเสียชีวิตต่อหน้าของท่าน ท่านผู้ฝันมองที่หน้าผากเขาเห็นเป็นตัวเลข สามแปดศูนย์ แล้วยังได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้บอกว่าเขามาขอส่วนบุญช่วยทำบุญให้เขาด้วยนะ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีพระบอกให้มองบนท้องฟ้า ท่านผู้ฝันมองตามจึงเห็นตัวเลขลอยอยู่บนท้องฟ้าเป็นสีแดง คือหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นยายนอนเสียชีวิตหน้าตาดำคล้ำตาถลน ลักษณะคล้ายถูกงูพิษกัด แล้วในฝันยังเหลือบเห็นงูเหลือมตัวเท่าแขนกำลังจะเลื้อยเข้าบ้าน บ้านเลขที่ที่ฝันถึงเลขที่ หกสาม ความจริงคุณยายที่ท่านฝันถึงเสียชีวิตแล้ว ท่านเสียเมื่ออายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าไปที่บ้านตัวเองแล้วเห็นรถขวางทาง ท่านจึงขับมอเตอร์ไซค์ชนรถของเขาอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับในฝันคือ หกเจ็ดสี่ แล้วยังได้ออกไปที่บ้านของคุณน้า ในฝันเห็นเขากำลังจับปลาจับกุ้งนำขึ้นใส่ท้ายรถ ทะเบียนรถของคุณน้าที่ท่านฝันถึงคือ สองสามสามเจ็ด ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าไปบ้านที่คุณตาอยู่แล้วเจอคุณตาลักษณะคล้ายเป็นบ้า ท่านจึงวิ่งหนีไปเจอกับคนเอาหมูมากองเป็นตัวตัวอยู่ที่บ้าน ตัดหัวหมูเยอะมาก ในฝันยังเห็นมีงูสำลักออกมาเห็นมีเป็นปลาและลูกงูอีกด้วย ความจริงคุณตาที่ท่านฝันถึงท่านเสียชีวิตแล้วเมื่ออายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นตัวเลข หก ตัว น่าจะเป็น ห้าหกหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง หรือว่าตัวเลข ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่ามีคนร้องพูดบอกว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ แล้วเขาบอกตัวเลข แปดสองเก้า ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงฝันว่าสามีให้เงินจำนวน เจ็ดพัน บาท แล้วยังฝันเห็นตัวเลขเรียงกันเป็นแถวสีดำคือ หกห้าหกห้า แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้นำแนวทางตัวเลขจากความฝัน หวังว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่าน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ